หูแข็งแล้ว สิบหกองศาเบา
จริงเหรอหกฮะ
ๆลบสิบหก จะเป็นเอสกิโมแล้ว
เจ้าตัว
ใช่ไหม ไงอ่ะ รสชาติชีวิต สามกิโลเบาๆ กับตาย ไปนะครับ เขาบอกว่าเดินนิดเดียว ไอ้ถาดเล็กๆเนาะ แล้วก็ชนไป
ขาลงไม่เหนื่อย
เนี่ยผมบอกแล้วอีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเนี่ย ไม่ใช่ใกล้ๆเลย
ไม่ดีกว่าสามกิโลอยู่
เมื่อวานใครบอกว่าไปเดินเอเวอเรสต์นะ
เออใครอะ
มีที่ไปสอบโทรเนี่ย
ผ่านอันนี้ไปได้ก่อนนะ ขอความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้เหนื่อยหิวน้ำ ถ้าปวดที่จะทรมานกว่านี้อีก
ภาพมันสวย รู้สึกว่าหลังๆเราไปเที่ยวเรากลายเป็นผู้ประสบภัยตลอดเลย
ให้อุ้มมาลองเลยเนี่ยอุ้ม ไม่ชอบเดินเลยอุ้ม
ดีแล้วพี่อุ้มไม่มา ผมไม่ได้กดนะ นั่นแหละที่ถือได้เปลี่ยนมุมมองเดี๋ยวเป็นลม
ไม่อยากพากพี่น้องไม่อยากพาก
ได้ไหม ถ้าผมกิ้งลงไป ไปกันต่อ หนึ่งนี่หนึ่งต้องกิ้งลงไป ถ้าพี่กิ้งไว้นี่จะเท่มากเลย
길게 찍어야 되는 거 아니야?
เขามาเดินเอาอะไรกัน แต่เราไม่ได้กินข้าวไง เอาเรื่องเลยเนี่ย